ทีนี้มาถึงคำว่าโกสัจฉะ โกสัจฉะแปลว่าความเกียจคร้าน คนทั่วไปมักจะเห็นว่า ความเกียจคร้านนี่ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่มีความหมายที่สำคัญอะไรนัก คำว่าโกสัจฉะหรือความเกียจคร้านมีความหมายมากจนกระทั่งว่าไปนิพพานไม่ได้ไม่มีโอกาสจะบรรลุนิพพาน มันก็เนื่องด้วยสิ่งที่เรียกว่าโกสัจฉะนี่อยู่เป็นอันมากด้วยเหมือนกัน ยกเอาคำนี้มาเป็นตัวอย่าง เพื่อให้พิจารณาดูกันอย่างละเอียด ว่าโกสัจฉะมันแปลว่าเกียจคร้าน จะถือตามพยัญชนะว่ามันเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างเร็ว ก็คงจะถูก เข้าไปทำสิ่งใดเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งใดอย่างเลวที่สุดคือไม่ทำจริง หรือว่าทำแต่ปาก อย่างคนเกียจคร้านนี่เขาไม่ทำอะไรนอกจากทำแต่ปาก ให้สังเกตดูความรู้สึกที่เกียจคร้าน มันเป็นกิเลสประเภทโมหะ แล้วมันเป็นกลุ่มเดียวกับคำว่าประมาท ประมาทะในภาษาบาลี ถ้าประมาทแล้วจะต้องเกียจคร้านแล้วจะต้องไม่มีสติสัมปชัญญะจะต้องไม่มีปัญญาจะต้องไม่มีอะไรหลายหลายอย่าง ไม่มีความขยันขันแข็งไม่มีความกระปรี้กระเปร่า โกสัจฉะคำว่าเกียจคร้านนี่มันมีความหมายอย่างนี้รวมอยู่ด้วย ก็เลยเป็น อันตรายบ้าง เป็นเครื่องสกัดกั้นไม่ให้บรรลุความดีบ้าง โกสัจชายะมลามันตาเนี่ยมนต์ทั้งหลาย มีความเกียจคร้านเป็นมลทิน จนเรามีวิชาความรู้ ที่เรียกว่ามนต์ เราขี้เกียจที่จะท่องมันจะใช้มันจะปฏิบัติมันมันก็หายไปหมด เนี่ยมนต์หรือความรู้หรือความคิดต่างๆมันมีไอ้ความเกียจคร้านนี่เป็นมลทิน เดี๋ยวนี้ปัญหาของคนในโลกนี่ มาจาก ไอ้กิเลสตัวนี้ที่เป็นชั้นลึก ซ่อนอยู่อย่างไม่มองอย่างมองไม่ค่อยจะเห็น คือทุกคนในโลกไม่อยากจะเหน็ดเหนื่อย ไม่อยากจะอาบเหงื่อ แต่เขาก็อยากจะได้อะไรที่กิเลสของเขาต้องการมาก เขาจึงไม่ทำมันด้วยการอาบเหงื่อ เขาก็เรียนลัด ด้วยการขโมยเป็นต้น หรือใช้อุบายคดโกงใดๆก็ดี มันมีมูลมาจากโกสัชชะ ที่ไม่อยากจะลงแรงอาบเหงื่อในสิ่งที่ควรจะได้และอย่างเป็นธรรมที่สุด ฉะนั้นเราจะต้องรู้จัก คู่ปรับของไอ้โกสัชชะ ซึ่งเรียกว่าวิริยารัมภะ คือปรารภความเพียรอยู่ร่ำไป